สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราภรณ์ยอดแก้ว ครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนเจดีย์หลวงพิทยา วันนี้ขอนำเสนอ ห้องเรียนคุณภาพของห้องเรียนภาษาอังกฤษ สอง โดยจะเล่าตามเกณฑ์ สอง ด้านคือ ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน และด้านการจัดการเรียนรู้ ให้เห็นภาพจากสภาพจริงของห้องเรียนค่ะ ด้านที่ หนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ห้องเรียนของเราเน้นความสะอาด เป็นระเบียบและปลอดภัย จัดโต๊ะเก้าอี้และพื้นที่ใช้งานให้เป็นสัดส่วน พร้อมแสงสว่างและการระบายอากาศที่เพียงพอ เพื่อให้นักเรียนเรียนได้อย่างปลอดภัยและมีสมาธิ ด้านบรรยากาศภายในห้องเรียน เราจัดให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีมุมความรู้ ข้อตกลงห้องเรียน และป้ายแสดงผลงานของนักเรียน รวมทั้งสื่ออำนวยความสะดวกที่ช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้ต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็น เช่น ข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล หลักฐานการวัดและประเมินผล บันทึกการนิเทศ เยี่ยมชั้นเรียน และเอกสารประจำชั้นที่เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ติดตามพัฒนาการและดูแลผู้เรียนได้ตรงจุด รวมถึงบันทึกที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ประกอบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนได้ตรงจุดและต่อเนื่อง ด้านที่ สอง การจัดการเรียนรู้ ในด้านการจัดการเรียนรู้ ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตร และจัดทำแผนการสอนให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ตัวชี้วัด ออกแบบกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และกำหนดการวัดประเมินผลให้หลากหลาย เหมาะกับกิจกรรม ครูคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยเก็บข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล จัดกิจกรรมเสริม หรือปรับให้เหมาะกับระดับความพร้อม และบันทึกผลเพื่อช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้มีการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีประกอบการสอนอย่างเหมาะสม รวมถึงนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ เพื่อติดตามความก้าวหน้า และพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งหมดนี้ดำเนินควบคู่กับการเป็นกัลยาณมิตร เสริมแรงเชิงบวก และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง หรือผู้เกี่ยวข้อง เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ สรุปแล้วห้องเรียนของดิฉัน มุ่งพัฒนาให้มีคุณภาพ ครบทั้งด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน และด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความปลอดภัย มีความสุข และเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณที่รับชมค่ะ